สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาดนตรีในเรื่อง ลักษณะของเสียงวงดนตรีสากล ครั้งที่แล้วเราก็เรียนลักษณะของเสียงวงดนตรีไทยไปใช่ไหมครับ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่อง ลักษณะเสียงวงดนตรีสากลกันอ่า วงดนตรีสากลนี้ก็จะมีหลายประเภท นักเรียนเห็นชื่อข้างล่างไหมครับอ่าชื่อตามแผนผังข้างล่างก็จะมีทั้งวง Chamber Music วงดุริยางค์วงสตริงแต่วงวงดุทวาทิตวงแจ๊สวง combo วงสตริง combo โอ้โหเยอะแยะมากมายใช่ไหม แต่ในวันเนี้ย ครูก็จะนำเสนอตัวอย่างเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัวอย่างด้วยกันก็คือวง Chamber Music ก็มีวงดุริยางค์วงดุทวาทิตแล้วก็วงแจ๊สสี่วงนี้จะเป็นยังไงลองไปดูกันได้เลยครับ เริ่มจากด้วยที่วง Chamber Music อ่าลองไปชมตัวอย่างกันได้เลย เป็นไงบ้างครับกับการฟังวง Chamber Music วง Chamber Music เนี่ยเป็นวงดนตรีที่มีลักษณะแบบง่ายๆ มีนักดนตรีตั้งแต่ สอง คนจนถึง เก้า คน แล้วก็วงดนตรีประเภทเนี้ยไม่มีวาทยากร หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า conductor นั่นเอง และวง Chamber Music เนี่ยเพลงที่เขานำมาใช้บรรเลงส่วนมากเนี่ยจะเป็นเพลงที่เน้นความกลมกลืนของการประสานเสียง โดยความยาวของการบรรเลงเนี่ยไม่มากนะก็คือเพลงเพลงนึงก็ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ก็อาจจะ ความยาวก็ความยาวก็ทั่วๆไปก็ สาม สี่ ห้า นาทีประมาณนี้ครับ ลักษณะของเสียงวงดนตรีวง Chamber เนี่ยก็จะมีเสียง การบรรเลงที่นุ่มนวลแล้วก็เบาเนื่องจากมีการบรรเลงเพลงแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายๆนะครับ ต่อไปเป็นวงดุริยางค์ โอ้โหเป็นไงบ้างครับวงดุริยางค์ก็คือ มี บางวงก็จะมีแบบเป็นหกสิบเจ็ดสิบกว่าชีวิตเลยใช่ไหมมีแบบ มีแบบโอ้โหเป็นเป็นร้อยคนเลยอะบางวงอะวงดุริยางค์นี่ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีห้าประเภทหลักๆก็คือมีเครื่องกระทบ เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องสาย แล้วก็เครื่องคีย์บอร์ดนะ ขณะบรรเลงนี่ก็จะมีวาทยากรเนี่ยคนที่ทำหน้าที่ควบคุมการบรรเลงก็โดยมีกลุ่มเครื่องสายเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีหลักในการบรรเลงอ่ะลักษณะของเสียงวงดนตรีดุริยางค์เนี่ยก็จะมีการบรรเลงที่ไพเราะฟังแล้วได้อารมณ์ที่หลากหลายมีทั้งความตื่นเต้นเร้าใจและเศร้า โดยเฉพาะเสียงที่มาจากเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายเพราะว่าวงเนี่ยใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายเป็นหลักเลยแล้วก็ในเพลงเพลงนึงเนี่ยบางทีเขาจะมี มีหลายอารมณ์เลยมีทั้งเศร้ามีทั้งตื่นเต้นมีทั้งเร้าใจโอ้โหต่อไปนะครับวงโยธวาทิต หลายคนก็คงจะเคย ดูวงโยธวาทิตมาผ่านๆใช่ไหมครับถ้าเคยไปงานกีฬาอะไรเงี้ยเขาจะมีวงโยธวาทิตเนี่ยมาเปิดงานด้วยอ่าวงโยธวาทิตเนี่ยก็เป็นวงดนตรีขนาดใหญ่ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าทั้งเครื่อง ลมไม้เครื่องลมทองเหลืองเป็นหลักนะรวมทั้งเครื่องทำจังหวะวงโยธวาทิตเนี่ยสามารถจัดวงได้หลายขนาดมีทั้งเล็กมีทั้งขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ตามความเหมาะสม ลักษณะเสียงที่เกิดจากการบรรเลงของวงโยธวาทิตนี่เขาจะเป็นจะเป่าเสียงที่ดังมากเลยนะ แล้วก็เหมาะกับการที่จะใช้เพื่อในการบรรเลงประกอบพิธีต่างๆเช่นการเดินแถว การแห่ขบวนแห่ริ้วขบวนเป็นต้นลักษณะของเสียงวงโยธวาทิตนี่เขาจะให้ความรู้สึกที่คึกคัก สนุกสนานเร้าใจปลุกใจ ต่อไปนะครับวงดนตรีแจ๊ส วงดนตรีแจ๊สเนี่ยเป็นวงดนตรีที่กำเนิดมาจากชนผิวดำอ่าอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน ในระยะแรกเนี่ยการเล่นดนตรีแจ๊สเนี่ยก็จะเป็นการบรรเลงแบบบรรเลงสดไม่มีโน้ต เขาก็จะไม่นัดกันมาอะไรทั้งนั้นเลยมาถึงก็บรรเลงสดๆกันตรงนั้นเลย โดยผู้บรรเลงเนี่ยจะคิดทำนองเพลงขึ้นมาเองและบรรเลงสดหรือต่อเติมทำนองเพลงเดิมให้แปลกออกไปซึ่งมีลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะตัว ลักษณะเสียงของวงดนตรีแจ๊สนะครับวงดนตรีแจ๊สส่วนมากเป็นวงที่มักจะบรรเลงเพลงช้าหรือว่าเพลงเร็วก็ได้ก็คือได้ทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วเลย ให้ความรู้สึกเพลิดเพลินคลึกครื้นสนุกสนานแล้วก็เร้าอารมณ์ด้วย สำหรับงานในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อแล้วก็ชั้นเขียนทับด้วยนะครับ ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็เขียนหัวข้อว่าลักษณะของเสียงวงดนตรีสากลคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเลือกประเภทวงดนตรีสากลที่ชอบมาหนึ่งวง พร้อมทั้งอธิบายลักษณะเสียงครูก็จะมีโจทย์มาให้สามโจทย์นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือชื่อวงชอบวงอะไรก็ใส่ลงไปเลยอย่างเช่นครูชอบวงแจ๊สครูก็ใส่ว่าวงแจ๊ส สองก็คือลักษณะเสียงดนตรี ในคลิปนี้ครูก็จะบอกทั้งหมดเลยนะครับว่าแต่ละวงเนี่ยมีลักษณะเสียงยังไงบ้างนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูแล้วก็ใส่คำตอบได้นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ครูบอกว่าครูชอบเพลงแจ๊สใช่ไหม ลักษณะเสียงของดนตรีแจ๊สเนี่ยก็ครูจะเขียนว่าดนตรีแจ๊สส่วนมากเป็นดนตรีที่บรรเลงเพลงช้าหรือบรรเลงเพลงเร็วก็ได้ ให้ความรู้สึกเพลิดเพลินคึกคื้นสนุกสนานเร้าอารมณ์อ่าเหตุผลที่ชอบนี้ก็คือดนตรีแจ๊สเนี่ยให้ความรู้สึกเพลิดเพลินอ่าฟังแล้วรู้สึกสนุกสนานเป็นต้นอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถใส่มาได้เลย ใครที่ทำเสร็จแล้วก็สามารถส่งมาได้ที่ ไลน์ feen ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนใครที่อาจจะ แอดไลน์ไม่ได้ แอดไลน์ไม่เป็นหรือว่าไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็สามารถกดเข้าที่ลิงก์ข้างล่างครูมีลิงก์ไลน์กลุ่มสำหรับส่งงานโดยเฉพาะนะครับ สามารถส่งกันได้เลยครับ ส่วนงานเก่าๆเนี่ย สามารถเปิดดูคลิปย้อนหลังได้นะ กดเข้าไปที่ช่องครูได้เลยครูจะเขียนว่าอันไหนป .ห้า ใช่ไหมครับ จะเห็นว่ามีป .ห้า ก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้งานก็อยู่ท้ายคลิปก็สามารถตามมาส่งกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ